เรามาชงกาแฟดื่มกันสักแก้วดีกว่านะครับ แต่ทว่าบางครั้งชีวิตก็ไม่เป็นไปตามที่ใจต้องการ ชีวิตก็เหมือนกาแฟนะครับ ไม่สามารถที่จะทำให้มันนั้น perfect ได้ทุกๆครั้งไป แม้กระทั่งเรานั้นได้ฝึกฝนเหมือนกับการชงกาแฟ นับครั้งไม่ถ้วนด้วยวิธีการเดิมๆ เมล็ดกาแฟแบบเดิม อุณหภูมิแบบเดิม อุปกรณ์เดิม บางครั้งเราก็ทำผิดพลาดได้ครับ Human Error เป็นสิ่งที่ หลีกเลี่ยงได้ยากแต่ก็สามารถลดลงได้นะครับ เอาละครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะมา พูดถึงแบรนด์ที่ชื่อว่า Excelso นะครับ นี่เลย เป็นแบรนด์ของประเทศอินโดนีเซียนะครับ มีหลากหลายสายการผลิตนะครับ Excelso เนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ พรีเมียมขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ในแบรนด์เดียวกันนั้นนะก็มีกาแฟที่พรีเมียมขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Honey Finish นะครับโตราจาเรนเต้การัวนะครับ Honey Process นะครับ Honey Process เนี่ยผมไปถามน้องผู้รู้มานะครับ ก็คือการที่ไปเก็บเม็ดกาแฟมาแล้วก็ มีการ process กาแฟนะครับ เพื่อจะเอาไปตากทำแห้งทำอะไรก่อนที่จะเอาไปสีขัดสีออกแล้วเอาไปคั่วนะ Honey Process นี่ก็อยู่ระหว่าง Wet Process กับ Dry Process นั่นเองนะครับ ก็ยังมีเมือกของกาแฟนั้นนะเคลือบอยู่นะครับ มันมีรสชาติที่ดีจริงๆครับ อันนี้ต้องขอบอกเลย วันนี้เดี๋ยวจะชงด้วยเครื่องนี่นะครับ aeropress นะครับ ใช้ aeropress ในการชง แล้วก็จะใช้เจ้า Comandante เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะครับในการบดด้วยนะฮะ ผมเนี่ยชอบกาแฟ ไม่เข้มจนเกินไปไม่อ่อนจนเกินไป ก็จะใช้ เม็ดกาแฟเนี่ยนะครับ ประมาณหนึ่งสกู๊ปครึ่งนะฮะ ส่วนเวลาชงกาแฟนะครับ ผมได้รับคำแนะนำจากน้องผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งนะครับ น้องเขาบอกว่าให้ใช้น้ำแร่นะครับในการสกัดกาแฟ เพราะมันจะช่วยในการสกัดได้ดีกว่าน้ำพวกน้ำกรองนะครับ เพราะน้ำกรองเนี่ยไม่มีแร่ธาตุหลงเหลืออยู่ก็เลยการจับตัวกับเม็ดกาแฟอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ดีเท่าไหร่ อันนี้คือน้องเขาแนะนำมาอย่างนี้นะครับ เห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนเช่นกันครับ ถ้าใช้น้ำธรรมดาเนี่ยมันไม่ค่อยอร่อยจริงๆครับ ลองใช้น้ำแร่ดูนะครับ การบดกาแฟก็ค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยเครื่อง aeropress เนี่ยผมใช้ Comandante เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ผมจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบสาม คลิกนะครับ แล้วก็จะใช้อุณหภูมินะฮะที่วัดด้วยเทอร์โมมิเตอร์แบบนี้นะฮะ เอาละครับบดเม็ดกาแฟเสร็จแล้วก็มาเตรียมเครื่อง aeropress กันดีกว่านะฮะส่วนผมเนี่ยก็ ใช้ aeropress นะฮะตัวนี้ aeropress Clear นะฮะแล้วก็ยังใช้ฝาพวก pressure control พวกนี้นะครับ เป็นฝาแบบไม่ใช่รังผึ้งที่ให้มานะฮะ ส่วนตัวฟิลเตอร์ก็ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์กระดาษก็ใช้เป็นฟิลเตอร์ของ aeropress ที่เป็นตัว stainless steel เนอะ ใส่เม็ดกาแฟ มา set up กันดีกว่านะครับ วันนี้ผมเนี่ยอยู่ที่โรงแรม ในประเทศอินโดนีเซียนะครับ อยู่ที่เมืองชิการังไกลจากจาการ์ตาพอสมควรครับ เป็นเมืองแถวๆที่มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะแยะนะฮะ น้ำเดือดปุดๆเลยนะฮะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด องศาโดยประมาณนะครับ อันนี้สกู๊ปครึ่งผมก็จะใส่น้ำประมาณ สอง นะครับ เลขสองของมันเนี่ย แล้วรีบคนเลยนะครับ คนด้วยก้านคนของมันเนี่ยด้วยความรวดเร็วรุนแรงเนี่ยประมาณ สิบ วินาทีนะครับ พอ สิบ วินาทีปุ๊บเนี่ยผมก็จะเริ่ม เห็นฟองนะครับ มันจะมีฟองเกิดขึ้นเนี่ย ผมจะเริ่มทำการสกัดนะครับ ก็คือเริ่มกด แต่กดช้ามากครับ ถ้าเป็นแก้วใสเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ว่ามัน ขยับช้ามาก เพราะว่าการกดเนี่ยนะครับ ถ้ากดเร็วเกินไปมันจะแน่นแล้วสกัดไม่ออกนะครับ มันจะขม แต่ถ้ากดช้าเกินไปก็จะอยู่นานเกินไป อืม พอดี ไม่เข้มไม่อ่อน พอดีเลยครับ ต้องพูดว่าพอดี นะฮะ แก้วนี้พอดีเลย อืม จะมีอะไรดีไปกว่าช่วงเย็นหรือช่วงว่าง ได้พักสมองนะครับ กาแฟดีๆสักแก้วก็พอแล้วนะฮะ อ่ะ ดื่มกาแฟไปก็ทำความสะอาดเจ้านี่กันนิดนึงนะครับ พอใช้แล้วเนี่ยบางทีไม่ค่อยได้ทำความสะอาดก็คือเจ้าตัวโม่กาแฟนี่เองนะครับ มันจะมีเศษกาแฟติดอยู่เต็มไปหมดนะฮะ นานๆทำความสะอาดทีเดี๋ยวขึ้นสนิมนะฮะ กินเสร็จแล้วก็ เก็บให้เรียบร้อยนะฮะ เจ้า aeropress นี่มันง่ายอย่างหนึ่งครับ พอใช้เสร็จแล้วเนี่ยเอาล้างน้ำเปล่าหรือล้างน้ำอุ่น ก็พอนะครับ เนี่ยดันออกมาเป็นก้อนเลยนะฮะ โอ้โห เป็นก้อนสวยงามเลยใช่ไหมฮะ ง่ายมากครับ บางทีมันก็จะชอบมาติดอยู่บนฟิลเตอร์บ้างนะฮะ ถ้าใครใช้ฟิลเตอร์กระดาษก็ง่ายหน่อยนะฮะ ส่วนผมก็ใช้น้ำร้อน ของโรงแรมเนี่ยครับ ล้างทำความสะอาดเท่านั้นเอง โดยที่ไม่ได้แบบต้องแบบ ทำอะไรเป็นพิเศษเลยนะฮะ ล้างเฉยๆเลย เอาเศษมันออก แล้วก็ตากไว้ให้แห้ง ใช้น้ำอุ่นๆ น้ำร้อนๆเนี่ยนะฮะ เท่านี้เองครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยวางตากแห้งไว้ แค่นี้เองครับ ก็ เอาไปใช้งานต่อได้แล้ว สะดวกดีนะฮะ aeropress นี่ชอบมากเลย น้ำหนักก็ไม่หนักเกินไป ขนาดก็พกง่ายนะครับ พกพาสะดวกอยู่ เรามาทำความสะอาดเจ้านี่กันดีกว่า เอาละครับ ใช้งานเจ้าตัว glider แล้วนะฮะ ก็ต้องมีการทำความสะอาดนะฮะ ผมก็จะใช้วิธีง่ายๆครับ ผมจะใช้แปรงทำความสะอาดกาแฟพวกนี้นะฮะ ทำความสะอาดมันเลย นี่ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู ง่ายๆเลยเห็นไหมฮะ ปัดปัดออกเฉยๆครับ บางคนก็ใช้ไอ้ตัว blower เป่าลมนะครับ เป่าออกเลย นะฮะ อันนั้นมันพกยากครับ ผมก็เลยเอาแค่นี้พอ นะครับ ส่วนเจ้า Comandante เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นี่ ผมมองว่าเวลาทำความสะอาดต้องอย่าลืมทำความสะอาดตรงบริเวณ ฟันเกลียวมันบริเวณนี้ด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ มันมีฟันเกลียวเป็นเส้นอยู่เห็นไหมฮะ ไอ้ที่เป็นเส้นนั่นนะคือตัวล็อกนะครับ ควรทำความสะอาดให้สะอาด เพราะว่าเวลานั้นมันจะเสียดสีขัดสีกันกับด้านในของตัว ท้ายโม่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนกันฮะ ผมจะคว่ำลงนิดนึงแล้วก็หมุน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  เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ปัดออก เหมือนทำความสะอาด บ้านเลยนะฮะ กวาดบ้านถูบ้านอะไรเงี้ย แต่ว่าห้ามเอาไปล้างน้ำนะฮะ เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ ไกลเดอร์พวกนี้เขาไม่ล้างน้ำกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันสนิมกินแล้วก็เสื่อมสภาพเร็วนะครับ อ่า นะฮะ นะครับ ง่ายๆ ประกอบกลับคืน ใช้งานต่อได้แล้ว ผมเองก็เพิ่งเริ่มมากินกาแฟ หนักๆจริงๆเนี่ยก็มาประมาณสองปีที่แล้วนะครับ ตอนอายุประมาณสี่สิบสอง ก็กินจริงๆกินมาก่อนหน้านั้น แต่ไม่ได้กินกาแฟร้อนนะครับ เป็นพวกโคบรูทำเอง อันนั้นก็จะหนักมากเลย จนกลายเป็นตอนนี้นะกินกาแฟหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ อะไรที่มากเกินไปมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละนะครับ แต่ แหม กลิ่นหอมๆของกาแฟนะฮะ กับรสชาติที่เรานั้นน่ะสรรสร้างขึ้นมาเองเนี่ย อะไรมันจะดีไปกว่านี้นะครับ มันก็คงไม่มีอีกแล้วนะฮะ อ่ะ การที่ได้ลงมาชงกาแฟมานั่งอัดคลิปหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ผมอยากจะแชร์ประสบการณ์มากกว่าว่า เอ่อ ผมได้อะไรจากการดื่มกาแฟนะ ผมมองว่า ข้อแรกเลยนะคือความผ่อนคลายนะครับ ข้อที่สองเนี่ยได้ทำกิจกรรมสั้นๆ เล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งคิดถึงเรื่องหนักๆในวันนั้นชั่วขณะเวลาหนึ่งเนี่ยทำให้เรานั้นผ่อนคลายความเครียดลงไปได้นะครับ ข้อที่สามเลยเนี่ยก็คือสร้างวินัยครับ ยังไงนะฮะการชงกาแฟเนี่ยมันเป็นการฝึกฝนนะฮะเท่าที่ดูคือผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ได้เรียนมาไม่มีใบ certificate ไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่ว่า เมื่อลองศึกษาดูอย่างคร่าวๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิการบดการทำความสะอาดเครื่องการใช้เครื่องไปจนถึง การเลือกสรรเม็ดกาแฟที่เรานั้นชอบอะไรพวกนี้นะครับมันทำให้เรานั้นน่ะมีกิจกรรมมีการพัฒนาต่อเนื่อง นะฮะเป็นกิจกรรมที่ได้ดื่มก็ยังดีครับเหมือนบางคนชอบทำอาหารก็ยังได้ทานนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันก็คือได้ดื่มแล้วก็มีเพื่อนฝูงเพิ่มขึ้นนะฮะเริ่มมีเพื่อนที่เป็นรุ่นน้องรุ่นพี่ที่มีความสนใจด้านด้านกาแฟ มาพูดคุยกันนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบกาแฟแนวไหน ว่างๆมาแชร์กันนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสำหรับเจ้า Excelso Special Line นะครับ เป็น Special Product ของทางบริษัท Excelso ซึ่งผมไม่ได้ ได้รับสปอนเซอร์ใดๆนะครับ เพราะมันไม่มีขายในประเทศไทยนะฮะ ตอนนี้นี่คือนั่งอยู่ที่ ประเทศอินโดนีเซียเมือง ชิการังนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอให้มีความสุขกับการดื่มกาแฟ